พวกเราทุกคนเป็นคนโง่ เสียงตะโกนของชายชาวเยอรมันดังลั่นกลางร้านกาแฟเล็กๆย่านเก่าในกรุงเทพ คนทั้งร้านหยุดนิ่งทันที ช้อนที่กำลังจะตักกาแฟค้างกลางอากาศ เสียงพูดคุยหยุดลง ความเงียบเข้าปกคลุมราวกับเวลาไม่เดินต่อ ชายคนนั้นนั่งกุมหัวมือสั่นดวงตาแดงก่ำ น้ำตาเอ่อคลอเต็มสองตา ลมหายใจที่รุนแรงเหมือนคนแบกความจริงบางอย่างที่หนักหน่วงเกินทน ผู้คนหันไปมองอย่างงงงัน ไม่มีใครเข้าใจว่าชายแปลกหน้าคนนี้พูดถึงเรื่องใด แต่ทุกถ้อยคำของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เขาเดินทางมาไทยได้เพียง7 วัน แต่เพียง7 วันนั้นกลับทำให้โลกทั้งใบของเขาสั่นคลอน สิ่งที่เคยภูมิใจสิ่งที่เคยเชื่อมั่นตลอดชีวิต กลับพังทลายลงตรงหน้า ชายชาวเยอรมันหอบหายใจแรงก่อนเอ่ยประโยคที่ทำให้คนทั้งร้านถึงกับขนลุก พวกคุณไม่รู้เลยว่าที่นี่มีสิ่งล้ำค่าแค่ไหน สิ่งที่ผมเห็นมันทำให้ผมอยากคุกเข่าขอโทษต่อหน้าคนไทยทุกคน ทันใดนั้นหญิงชราที่นั่งโต๊ะข้างๆถึงกับน้ำตาไหล ความเงียบยังคงปกคลุม แต่หัวใจของทุกคนกลับเต้นแรง เต็มไปด้วยคำถามที่ไร้คำตอบ7 วันในเมืองไทยเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ชายคนนั้นมีชื่อว่าฮัน อายุ 40 กว่าปีชีวิตครึ่งหนึ่งของเขาอยู่ที่เมืองใหญ่ในเยอรมนี บ้านจัดสรรหลังโตรถยุโรปคันหรูงานมั่นคงเงินเดือนสูง เขาคือคนที่สังคมบอกว่าประสบความสำเร็จแล้ว แต่ลึกๆในใจฮันกลับรู้สึกว่างเปล่า ทุกเช้าเขาตื่นขึ้นมากับเสียงนาฬิกาปลุก ออกจากบ้านตรงเวลานั่งรถไฟใต้ดินเย็นชา ผู้คนรอบข้างก้มหน้าไม่พูดไม่ยิ้ม ทุกวันเหมือนถูกวาดด้วยสีเทา ฮันเติบโตมากับความเชื่อว่าตะวันตกคือที่สุด ระเบียบคือสิ่งสำคัญ เงินคือหลักประกันชีวิต เขามั่นใจเสมอว่าโลกของเขาเหนือกว่าโลกอื่น แต่เมื่ออายุเพิ่มขึ้นภาระงานกดดันมากขึ้น หัวใจเขาก็อ่อนล้า เพื่อนชาวไทยที่ทำงานในบริษัทเดียวกันเห็นสีหน้าหม่นหมอง จึงชวนเขามาพักร้อนที่เมืองไทย มาสิแล้วนายจะเจออะไรที่ไม่เหมือนบ้านนาย ฮันลังเลแต่ในที่สุดก็ตัดสินใจ เขาต้องการหลบหนีจากความเครียด เพียง2 สัปดาห์อาจช่วยให้เขาหายใจได้อีกครั้ง ทันทีที่ก้าวลงจากเครื่องบินที่สนามบินสุวรรณภูมิ ความร้อนอบอ้าวปะทะเต็มหน้า เสียงผู้คนจอแจกลิ่นอาหารลอยคลุ้ง แท็กซี่เรียกผู้โดยสารเสียงหัวเราะดังสนั่น ทุกสิ่งตรงกันข้ามกับเมืองเงียบๆในเยอรมนี ฮันเหงื่อแตกรู้สึกเวียนหัวเล็กน้อย แต่ในขณะเดียวกันหัวใจเขากลับเต้นแรง เหมือนเจอโลกใหม่ที่เต็มไปด้วยสีสัน เขานั่งรถเข้าเมือง ระหว่างทางเห็นเด็กๆซ้อนจักรยานหัวเราะลั่น เห็นแม่ค้าข้างถนนตะโกนขายของด้วยรอยยิ้ม รถติดยาวแต่คนขับแท็กซี่ยังหันมาพูดคุยอย่างเป็นมิตร ฮันเริ่มแปลกใจ ในประเทศที่ดูวุ่นวายและเหนื่อยยาก ทำไมคนเหล่านี้ยังยิ้มได้ เขาไม่เข้าใจ เพราะในบ้านเกิดของเขาแม้จะมีความสะดวกสบายทุกอย่าง แต่ผู้คนกลับเคร่งเครียด ไม่มีใครยิ้มให้คนแปลกหน้า เพียงไม่กี่ชั่วโมงแรกในเมืองไทย หัวใจของฮันก็เริ่มมีคำถาม คำถามที่ค้างคาอยู่ในใจ และจะเปลี่ยนชีวิตเขาตลอดไป หลังจากเช็คอินโรงแรมฮันออกไปเดินเล่นรอบเมือง เขารู้สึกเหนื่อยล้าแต่ก็อยากสำรวจโลกใหม่ที่เพิ่งมาถึง รถแท็กซี่คันสีเขียวเหลืองจอดตรงหน้า คนขับยิ้มกว้างแล้วถามด้วยภาษาอังกฤษห้วนๆว่า ไปไหนครับ ฮันบอกชื่อห้างดังในใจกลางกรุงเทพ เขาคิดว่านี่คงเป็นอีกการเดินทางที่แพง เพราะในยุโรปแท็กซี่มักจะคิดค่าโดยสารแพงเกินจริงกับนักท่องเที่ยว แต่เขาก็ยอมขึ้น คนขับแท็กซี่เปิดมิเตอร์ตั้งแต่ต้น ขับรถไปพลางพูดคุยเล็กน้อย ถามว่ามาจากประเทศไหนมาพักกี่วัน ฮันตอบสั้นๆ แต่ในใจแอบแปลกใจที่อีกฝ่ายยิ้มไม่หาย เมื่อถึงที่หมายฮันยื่นธนบัตรใหญ่ให้ คนขับรีบนับเงินแล้วคืนแบงก์เกินมา อันนี้เยอะไปครับต้องทอนอีก น้ำเสียงจริงใจจนฮันอึ้งไปครู่หนึ่ง เขานั่งเงียบอยู่กับที่ หัวใจพลันอุ่นวาบขึ้นมาอย่างประหลาด ชายคนนี้มีโอกาสโกงเขาได้ง่าย ฮ่าฮ่าแต่กลับเลือกจะซื่อสัตย์โดยไม่ลังเล ภาพนั้นฝังอยู่ในใจทันที เย็นวันนั้นฮันเดินตลาดนัดเล็กๆข้างโรงแรม แสงไฟหลอดเล็กๆสว่างวาบ กลิ่นอาหารไทยลอยคละคลุ้ง เขาหยุดที่แผงขายขนมหวาน แม่ค้าสวมผ้ากันเปื้อนเก่าๆแต่ยิ้มสดใส ลองชิมก่อนไหมคะ เธอยื่นถ้วยเล็กๆให้โดยไม่เกี่ยงงอน ฮันหยิบกินอย่างเก้อๆรสชาติหวานหอมจนตาโต เขาซื้อขนมถุงเล็กราคาเพียงไม่กี่บาท แต่แม่ค้ากลับยกมือไหว้แล้วพูดว่า ขอบคุณมากๆนะคะขอให้เดินทางมีความสุข คำพูดนั้นทำให้ฮันชะงัก ในบ้านเกิดของเขา ใครจะขอบคุณลูกค้าที่ซื้อของเพียงเล็กน้อยแบบนี้ ใครจะอวยพรด้วยรอยยิ้มจริงใจแบบนั้น ฮันเดินต่อไปท่ามกลางผู้คน เสียงหัวเราะดังจากทุกทิศทาง เด็กวิ่งเล่นไปมาแม้ทางเดินแคบและเต็มไปด้วยผู้คน แต่ทุกคนดูไม่เดือดร้อนกลับช่วยกันหลบให้ ราวกับว่าการแบ่งปันพื้นที่เล็กน้อยเป็นเรื่องธรรมดา วันถัดมาฮันได้ไปบ้านเพื่อนคนไทย บ้านหลังเล็กๆในชุมชนอบอุ่น ทันทีที่ก้าวเข้าไปเขาได้กลิ่นอาหารหอมฟุ้ง โต๊ะไม้ถูกจัดเต็มไปด้วยอาหารหลายจาน แกงร้อนๆผัดผักสดๆไก่ทอดหอมกรุ่น ครอบครัวเพื่อนนั่งรอพร้อมหน้า พวกเขายกมือไหว้ทักทายด้วยรอยยิ้มกว้าง แม้จะไม่รู้จักฮันมาก่อนแต่ทุกคนต้อนรับอย่างอบอุ่น เด็กๆส่งเสียงหัวเราะวิ่งเล่นรอบบ้าน เสียงช้อนกระทบจานดังเป็นจังหวะของความสุข ฮันนั่งลง ข้าวหอมถูกตักให้เต็มจาน แม่เพื่อนพูดภาษาอังกฤษเพียงน้อยนิดแต่ส่งยิ้มอ่อนโยน กินเยอะๆนะคะคำพูดธรรมดาแต่กลับทำให้หัวใจฮันสั่นไหว เขานึกถึงบ้านเกิดของตัวเอง ที่มื้ออาหารมักเงียบงัน ทุกคนต่างกินเงียบๆจบแล้วก็แยกย้าย ไม่เคยมีเสียงหัวเราะ ไม่เคยมีใครตักข้าวให้ คืนนั้นฮันกลับไปโรงแรม นอนพลิกตัวไปมา เขารู้สึกเหมือนได้สัมผัสบางสิ่งที่ขาดหายมานาน ความอบอุ่นแบบครอบครัวแม้เขาจะเป็นเพียงแขกแปลกหน้า ตลอดหลายวันแรกในเมืองไทย เขาได้พบเจอเรื่องเล็กๆที่สะกิดใจ คนขับแท็กซี่ที่ซื่อสัตย์ แม่ค้าตลาดที่อวยพรด้วยรอยยิ้ม ครอบครัวคนไทยที่แบ่งปันอาหารอย่างจริงใจ สิ่งเหล่านี้เหมือนหยดน้ำเล็ก ฮ่าฮ่า แต่ค่อยๆซึมลึกเข้าไปในหัวใจเขา มันทำให้เขาเริ่มเปรียบเทียบกับบ้านเกิด ที่เต็มไปด้วยความเงียบความเย็นชาและการแข่งขัน บางทีสิ่งที่เราคิดว่าดีที่สุดอาจไม่ใช่ความสุขจริงๆ ความคิดนี้ผุดขึ้นในใจฮัน และมันยังคงก้องอยู่แม้เขาจะพยายามสลัดทิ้ง เขาเริ่มสงสัยในทุกสิ่งที่เคยเชื่อมั่น เริ่มถามตัวเองว่าแท้จริงแล้วความสุขอยู่ที่ไหนกันแน่ หลังจากคืนแรกที่กรุงเทพฮันตื่นขึ้นมาพร้อมเสียงรถและเสียงคนจอแจจากถนนด้านล่างโรงแรม เขามองออกไปนอกหน้าต่างเห็นผู้คนเดินกันขวักไขว่ พ่อค้าเข็นรถขายก๋วยเตี๋ยว เด็กนักเรียนในชุดเครื่องแบบเดินเป็นแถว คนทำงานวิ่งขึ้นรถเมล์ที่แน่นขนาด ทุกสิ่งวุ่นวายแต่กลับมีชีวิตชีวา ฮันอาบน้ำแต่งตัวก้าวลงบันไดไปที่ล็อบบี้ เพื่อนคนไทยที่ชวนเขามาเมืองไทยบอกว่าวันนี้จะพาเที่ยวรอบเมือง แต่ฮันขอเวลาออกไปเองสักครู่ เขาอยากเดินสำรวจชีวิตผู้คนด้วยตาของตัวเอง เขาโบกแท็กซี่คันหนึ่งสีเขียวเหลืองจอดตรงหน้า คนขับเป็นชายวัยกลางคนหน้าตาเหนื่อยล้าแต่มีรอยยิ้ม ไปไหนครับ เขาถามเป็นภาษาอังกฤษติดสำเนียงไทย ฮันบอกชื่อห้างดังในเมือง คนขับพยักหน้าเปิดมิเตอร์ทันทีโดยไม่ต่อรอง ฮันนั่งเงียบมองออกไปนอกหน้าต่าง รถติดยาวเหยียดเสียงแตรดังไม่หยุด แต่คนขับแท็กซี่ยังหันมาถามว่า มาเที่ยวกี่วันครับ น้ำเสียงเขาเป็นมิตรไม่ใช่เพียงถามเอาเรื่อง ฮันตอบสั้นๆว่า7 วัน แล้วสายตาของชายแท็กซี่ก็มองกระจกมองหลังพร้อมรอยยิ้ม เมืองไทยวุ่นวายหน่อยนะครับแต่คนใจดี เมื่อถึงที่หมายฮันหยิบธนบัตรใหญ่ยื่นให้ คนขับรีบหยิบเงินทอนยื่นกลับมาเต็มจำนวน เกินครับต้องทอนอีก ฮันชะงักเขารู้สึกได้ทันทีว่าชายคนนี้ซื่อสัตย์อย่างแท้จริง เขาได้ยินข่าวบ่อยๆว่าในหลายประเทศคนขับแท็กซี่มักหาช่องโกงนักท่องเที่ยว แต่ที่นี่กลับตรงกันข้าม ฮันยิ้มบาง ฮ่าฮ่า มันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรแต่กลับทำให้ใจเขาอุ่นขึ้นอย่างประหลาด บ่ายวันเดียวกันฮันเดินออกจากห้างไปยังตลาดนัดใกล้ ฮ่าฮ่า แสงแดดยามบ่ายส่องแรงจนเหงื่อไหลซึมตามหน้าผาก เขาเดินฝ่าผู้คนจำนวนมาก เสียงตะโกนเรียกลูกค้าดังระงม กลิ่นอาหารไทยโชยมาแต่ละแผง เขาหยุดที่ร้านขายขนมหวานเล็ก ฮ่าฮ่า แม่ค้าสวมผ้ากันเปื้อนเก่าๆ แต่มีแววตาอ่อนโยน เธอยื่นถ้วยเล็กให้เขา ลองชิมดูก่อนค่ะ ฮันรับมาอย่างเก้อเก้อรสหวานหอมทำให้เขายิ้ม เขาซื้อถุงเล็กเพียงไม่กี่บาท แต่แม่ค้ากลับยกมือไหว้พร้อมรอยยิ้มกว้าง ขอบคุณมากๆค่ะขอให้เดินทางมีความสุขนะคะ เพียงคำพูดสั้นๆ กลับทำให้ฮันสะอึก เพราะในบ้านเกิดของเขา ไม่มีใครพูดคำอวยพรกับลูกค้าที่ซื้อของเล็กน้อยแบบนี้ ไม่มีรอยยิ้มจริงใจเช่นนี้ เขาเดินต่อไปในตลาด เห็นเด็กชายตัวเล็กๆกำลังวิ่งเล่น รองเท้าเก่าขาดจนแทบไม่เหลือรูปทรง แต่เสียงหัวเราะกลับดังก้องไปทั่ว ข้างๆมีหญิงชราค่อยๆนั่งขายผักพื้นบ้าน เมื่อมีคนมาซื้อเธอไม่เพียงรับเงินแต่ยังยกมือไหว้และอวยพรเช่นกัน บรรยากาศเช่นนี้ทำให้ฮันเริ่มคิด บางทีความสุขอาจไม่ได้ต้องใช้เงินมหาศาลก็เป็นได้ คืนวันนั้นเพื่อนชาวไทยเชิญฮันไปที่บ้าน บ้านหลังเล็กๆในชุมชนอบอุ่น ทันทีที่ก้าวเข้าไปฮันได้กลิ่นอาหารหอม โต๊ะไม้ถูกจัดเต็มด้วยอาหารไทยหลายจาน เสียงหัวเราะของเด็กๆก้องอยู่รอบบ้าน แม่ของเพื่อนยกมือไหว้เขา แม้พูดภาษาอังกฤษได้น้อยแต่รอยยิ้มอบอุ่นสื่อได้เกินคำพูด กินเยอะๆนะคะ เธอบอกอย่างใจดี ฮันนั่งลงเด็กๆยื่นจานข้าวให้ เสียงช้อนกระทบจานดังพร้อมเสียงหัวเราะ เขานึกถึงบ้านเกิดของตัวเอง มื้ออาหารที่เต็มไปด้วยความเงียบ แต่ที่นี่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความใส่ใจ เขาตักอาหารเข้าปากรสชาติเผ็ดร้อนจนเหงื่อแตก แต่หัวใจกลับอุ่นยิ่งกว่า เขารู้สึกเหมือนอยู่ในครอบครัวที่แท้จริง ทั้งที่เขาเป็นเพียงแขกแปลกหน้า หลายวันแรกในเมืองไทย เหตุการณ์เล็กๆเหล่านี้ค่อยๆซึมลึกในใจฮัน คนขับแท็กซี่ที่ซื่อสัตย์ แม่ค้าตลาดที่อวยพรด้วยรอยยิ้ม ครอบครัวที่แบ่งปันอาหารโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ฮันเริ่มเปรียบเทียบ ในเยอรมนีทุกอย่างเป็นระบบระเบียบและมั่นคง แต่ผู้คนมักเงียบไม่ยิ้มให้กัน ต่างคนต่างอยู่ปิดประตูบ้านของตัวเอง ตรงกันข้ามกับเมืองไทยที่วุ่นวายไร้ระเบียบในสายตาเขา แต่กลับเต็มไปด้วยความอบอุ่น รอยยิ้มและน้ำใจ เขาเริ่มถามตัวเองว่า สิ่งที่เราเคยภูมิใจนักหนามันคือความสุขจริงๆหรือ เช้าวันหนึ่งฮันตื่นแต่เช้าเดินไปตลาดสดกับเพื่อน เขาเห็นแม่ค้าหลายคนช่วยกันขนของหนักๆโดยไม่ต้องร้องขอ เห็นชายคนหนึ่งหยิบเงินซื้อของแล้วหยิบเกินมา แม่ค้าก็รีบคืนทันทีด้วยรอยยิ้ม ภาพเล็กๆที่ชวนให้หัวใจสั่นไหว ฮันหยุดยืนมองคนไทยซื้อของ พวกเขาต่อรองราคาแต่เมื่อปิดการขายก็หัวเราะกัน ไม่มีใครถือโทษโกรธเคือง เขาไม่เคยเห็นบรรยากาศแบบนี้ที่บ้านเกิด ที่นั่นทุกการค้าคือการแข่งขันแข็งกร้าวและไร้อารมณ์ เขาเริ่มเข้าใจว่า ความอบอุ่นไม่ได้เกิดจากความร่ำรวย แต่มันเกิดจากน้ำใจที่แบ่งปัน คืนหนึ่งฮันนั่งจิบชาอยู่ที่ระเบียงโรงแรม เสียงผู้คนจากถนนด้านล่างยังดังต่อเนื่อง เขาหวนคิดถึงเหตุการณ์ตลอดหลายวัน รอยยิ้มของแม่ค้า เสียงหัวเราะของเด็ก ฮ่าฮ่า น้ำใจของคนแปลกหน้า และอาหารมื้อบ้านเพื่อนที่อบอุ่น ภาพเหล่านี้ค่อยๆทลายกำแพงความคิดที่เขาถือมาตลอดชีวิต เขาเคยเชื่อว่าความสุขต้องมากับความร่ำรวยและความสะดวกสบาย แต่ที่นี่สิ่งเล็กน้อยกลับสร้างรอยยิ้มได้จริง ฮันนั่งเงียบน้ำตาซึมโดยไม่รู้ตัว เพราะหัวใจของเขาเริ่มเปลี่ยนไปแล้ว หลังจากหลายวันแรกในกรุงเทพฮันรู้สึกเหมือนตาเริ่มเปิดกว้าง เขาเห็นสิ่งเล็กๆที่แตกต่างจากโลกตะวันตกอย่างสิ้นเชิง แต่ความเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงเพิ่งจะเริ่มต้น เพื่อนชาวไทยชวนเขาออกเดินทางไปต่างจังหวัด นายต้องเห็นชีวิตจริงของคนบ้านนอกถึงจะเข้าใจ ฮันลังเลเล็กน้อยแต่ก็ตกลง เขาอยากเห็นมากกว่านี้อยากรู้ว่าความอบอุ่นที่เจอมันเป็นเพียงภาพชั่วคราวหรือคือความจริง เช้าวันถัดมาฮันนั่งรถตู้เล็กๆไปต่างจังหวัด สองข้างทางเปลี่ยนจากตึกสูงเป็นทุ่งนา สายลมพัดผ่านใบข้าวเขียวขจี เสียงเด็กๆวิ่งเล่นกลางทุ่งดังก้องเข้ามาในหู เขาหันมองออกไปหัวใจรู้สึกเบาสบายอย่างบอกไม่ถูก เมื่อมาถึงหมู่บ้านเล็กๆรถหยุดตรงหน้าบ้านไม้ยกพื้น กลิ่นอาหารไทยลอยมาแต่ไกล ครอบครัวของเพื่อนออกมาต้อนรับด้วยรอยยิ้ม ทุกคนดูเรียบง่ายเสื้อผ้าธรรมดาแต่แววตาเต็มไปด้วยความจริงใจ มามาเข้ามาในบ้านก่อน เสียงเจ้าของบ้านพูดอย่างอบอุ่น เขาจัดที่นั่งเสิร์ฟน้ำเย็นและตักข้าวใหม่หอมกรุ่นให้ ฮันนั่งลงมองไปรอบบ้าน โต๊ะไม้เก่าๆแต่เต็มไปด้วยอาหารหลายจาน เด็กๆหัวเราะวิ่งเล่นกันไปมา หญิงชรานั่งทอผ้าอยู่ข้างบ้าน ทุกภาพตรงหน้าทำให้เขารู้สึกเหมือนย้อนเวลากลับไปสู่ความเรียบง่ายที่หายไปจากชีวิตเขา ตอนบ่ายเพื่อนพาฮันไปเดินเล่นในหมู่บ้าน เขาเห็นเด็กกลุ่มหนึ่งนั่งเล่นอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ พวกเขามีเพียงลูกบอลเก่า ฮ่าฮ่าแต่เสียงหัวเราะดังสนั่น ไม่มีใครสนใจว่าของเล่นจะใหม่หรือเก่า สิ่งที่สำคัญคือการได้เล่นด้วยกัน ฮันยืนมองนาน ภาพนั้นสะท้อนกลับไปยังวัยเด็กของเขา ที่เต็มไปด้วยของเล่นราคาแพงในบ้านเงียบ ฮ่าฮ่าแต่กลับไม่มีเสียงหัวเราะไม่มีเพื่อนนั่งเล่นร่วมกัน ความทรงจำเหล่านั้นจางหายไปนานแล้ว และวันนี้เขาเพิ่งได้เข้าใจว่าของเล่นแพงไม่เคยซื้อความสุขแท้จริงได้เลย เย็นวันเดียวกันฮันได้เดินเข้าไปในวัดเก่าแก่กลางหมู่บ้าน แสงแดดยามเย็นสาดลงบนเจดีย์สีทอง เสียงระฆังดังกังวาน พระสงฆ์เดินช้าๆในผ้าเหลืองอร่าม ชาวบ้านนั่งกราบอย่างสงบ ฮันยืนเงียบอยู่มุมหนึ่ง เขาไม่เข้าใจทุกคำสวด แต่กลับรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่สงบลึกและอบอุ่น ต่างจากโบสถ์หินเย็นชาที่บ้านเกิด ที่นั่นเต็มไปด้วยกฎเกณฑ์และพิธีการ แต่ที่นี่เต็มไปด้วยความสงบที่จับต้องได้ พระชรารูปหนึ่งหันมามองเขา แล้วยิ้มอ่อน ฮ่าฮ่าเพียงรอยยิ้มเดียวทำให้หัวใจฮันสั่น เหมือนถูกอ่านใจออกหมดทุกอย่าง คืนนั้นครอบครัวเพื่อนจัดอาหารค่ำให้ ทุกคนล้อมวงนั่งบนเสื่อ มีเพียงข้าวสวยร้อนๆผัดผักและแกงถ้วยเล็ก แต่ทุกคนหัวเราะสนทนาส่งข้าวตักกับข้าวให้กัน เสียงหัวเราะดังสลับกับเสียงช้อนกระทบถ้วย บรรยากาศนั้นช่างเต็มไปด้วยความรักและการแบ่งปัน ฮันนั่งเงียบน้ำตาคลอโดยไม่รู้ตัว เขานึกถึงบ้านเกิด ที่เต็มไปด้วยความเงียบแม้โต๊ะอาหารจะหรูหรา แต่ขาดเสียงหัวเราะขาดความอบอุ่น และตอนนี้เขาเพิ่งได้สัมผัสสิ่งที่เขาโหยหามาทั้งชีวิต เช้าวันถัดมาฮันเดินไปตลาดเช้ากับเพื่อน บรรยากาศคึกคักตั้งแต่ฟ้ายังสลัว แม่ค้าเรียกขายของเสียงดัง ชายชราหาผักสดมาขาย หญิงวัยกลางคนตักแกงให้ลูกค้าพร้อมยิ้มกว้าง ฮันซื้อกล้วยหอมหนึ่งหวี แม่ค้าทอนเงินแล้ว แถมกล้วยอีก2 ลูก เอาไปกินเล่นนะจ๊ะ เธอพูดพร้อมยิ้ม เขายืนอึ้งไม่เข้าใจว่าทำไมต้องให้เพิ่มทั้งที่เขาไม่ได้ขอ มันไม่ใช่เพียงผลไม้แต่คือการแบ่งปันอย่างจริงใจ เขาถามเพื่อนว่าทำไมถึงให้เพิ่ม เพื่อนหัวเราะแล้วตอบว่าก็อยากให้ไงคนไทยชอบแบ่งปัน คำตอบนั้นสั้นแต่ทำให้ฮันเงียบไปนาน เพราะในบ้านเกิดไม่มีใครให้เกินกว่าที่จ่าย ทุกอย่างถูกตีค่าเป็นเงินหมด หลายวันผ่านไปฮันได้เรียนรู้วิถีชีวิตชาวนา เขาเดินไปตามทุ่งเห็นชายหญิงช่วยกันเกี่ยวข้าว แม้แดดร้อนจนเหงื่อท่วมแต่ทุกคนยังหัวเราะ เด็กเล็กวิ่งถือข้าวมากองเป็นภูเขาเล็ก ฮ่าฮ่าไม่มีใครบ่นไม่มีใครบอกว่าเหนื่อยเกินไป เมื่อถึงเวลาพักกลางวัน เจ้าของนาเชิญฮันมานั่งกินข้าวด้วย บนผ้าพลาสติกเก่าๆมีกับข้าวไม่กี่อย่าง แต่ทุกคนส่งต่ออาหารให้เขาก่อน กินเยอะๆนะครับ เสียงอบอุ่นทำให้หัวใจเขาสั่นอีกครั้ง เขานั่งท่ามกลางคนที่แทบไม่รู้จัก แต่กลับรู้สึกอบอุ่นเหมือนครอบครัวแท้จริง น้ำตาซึมโดยไม่รู้ตัว เขาคิดในใจว่า นี่แหละคือสิ่งที่บ้านฉันไม่มี คืนนั้นฮันนอนไม่หลับ เขานอนมองเพดานไม้ เสียงจิ้งหรีดร้องอยู่รอบตัว ภาพรอยยิ้มของเด็กๆ และน้ำใจของผู้คนวงเวียนอยู่ในหัว เขารู้สึกเหมือนชีวิตของเขาทั้งที่มีเงินมีบ้านมีรถ กลับขาดสิ่งสำคัญที่สุด นั่นคือความอบอุ่นของหัวใจ เขาเริ่มถามตัวเองแรงขึ้น ฉันโง่มาตลอดใช่ไหม ที่เชื่อว่าเงินคือทุกอย่าง คำถามนี้ก้องอยู่ในใจทั้งคืน หลายวันในต่างจังหวัดทำให้หัวใจฮันเปลี่ยนไปทีละน้อย ทุกเหตุการณ์เล็กๆ ไม่ว่าจะเป็นรอยยิ้มน้ำใจหรือความสงบในวัด ทั้งหมดรวมกันจนกลายเป็นพลังมหาศาล มันสั่นคลอนความเชื่อที่เขายึดถือมาทั้งชีวิต จากคนที่มั่นใจว่าตะวันตกคือความเจริญสูงสุด ตอนนี้เขาเริ่มยอมรับว่า สิ่งที่แท้จริงอาจอยู่ในที่ที่เขาไม่เคยมองเห็นมาก่อน คืนสุดท้ายในต่างจังหวัด ฮันยืนมองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว ลมพัดผ่านทุ่งข้าวเสียงกบร้องระงม เขายืนเงียบน้ำตาคลอ ในใจเต็มไปด้วยคำถามและความรู้สึกที่พูดไม่ออก เพียง7 วันที่เมืองไทย เขาได้พบสิ่งที่ทั้งชีวิตในเยอรมนีไม่เคยให้ รอยยิ้ม น้ำใจ ความอบอุ่นของครอบครัว และความสงบที่หัวใจโหยหา เขารู้ว่านี่คือจุดเปลี่ยนของชีวิต สิ่งที่เขาเห็นจะทำให้เขาไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป หลังจากหลายวันที่ต่างจังหวัดฮันรู้สึกเหมือนได้ค้นพบโลกใหม่ หัวใจเขาเต็มไปด้วยความอุ่นและคำถามที่ไม่เคยมีมาก่อน แต่การเดินทางยังไม่จบ เมื่อเขากลับเข้าสู่กรุงเทพเมืองใหญ่ที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง เขากำลังจะเจอสิ่งที่จะเปลี่ยนชีวิตเขาอย่างถาวร ค่ำวันหนึ่งฮันเดินเล่นตามถนนข้างตลาดกลางคืน เสียงดนตรีจากลำโพงเก่าๆ ดังผสมกับเสียงคนขายของ กลิ่นอาหารคละคลุ้งไปทั่วทั้งผัดไทยควันหมูปิ้ง และน้ำซุปก๋วยเตี๋ยว แสงไฟนีออนสีส้มสะท้อนบนใบหน้าของผู้คนที่เดินขวักไขว่ เขาสังเกตเห็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆประมาณ7 ขวบ นั่งอยู่ตรงมุมถนนข้างหน้ามีดอกกุหลาบไม่กี่ดอกในถุงพลาสติก เธอยื่นดอกไม้ให้คนเดินผ่านด้วยรอยยิ้ม แต่ส่วนใหญ่กลับเดินหนีหรือบางคนส่ายหน้าไม่สนใจ ฮันหยุดมองอยู่นาน หัวใจเขารู้สึกเจ็บแปลบ เขาเดินเข้าไปซื้อดอกกุหลาบทั้งหมด เด็กหญิงเงยหน้าขึ้นยกมือไหว้แล้วพูดเบาๆ ว่า ขอบคุณค่ะลุง เสียงนั้นสั่นสะเทือนลึกเข้าไปในใจของเขา เขาถือกุหลาบไว้แน่นน้ำตาคลอ นี่คือความจริงอีกด้านหนึ่งของเมืองไทย ความลำบากที่ยังคงอยู่แต่ก็ยังมีรอยยิ้มแม้ในความเหนื่อยยาก วันต่อมาฮันขึ้นรถเมล์เก่าๆที่เบียดเสียดด้วยผู้โดยสาร อากาศร้อนอบอ้าวแต่ไม่มีใครบ่น ทุกคนยืนเบียดกันแต่เมื่อมีหญิงชราขึ้นมา ชายหนุ่มคนหนึ่งรีบลุกให้ที่นั่งทันที หญิงชรายกมือไหว้ด้วยรอยยิ้ม เหตุการณ์เล็กๆแต่ทำให้ฮันตะลึง เขานึกถึงบ้านเกิดที่ผู้คนมักมองไม่เห็นกันและกัน แต่ที่นี่แม้จะแออัดและเหนื่อยยาก ยังคงมีการแบ่งปันที่จริงใจ เขานั่งเงียบน้ำตาซึมเล็กน้อย หัวใจเริ่มถามเสียงดังขึ้น นี่หรือคือความเจริญที่แท้จริง เย็นวันหนึ่งระหว่างเดินกลับโรงแรม ฮันได้เจอเหตุการณ์ที่เขาไม่เคยคาดคิด เสียงเบรกดังสนั่น จักรยานยนต์คันหนึ่งล้มกลางถนน ชายคนขับนอนแน่นิ่งเลือดไหลออกจากแขน ทันทีที่เกิดเหตุคนแถวนั้นรีบวิ่งเข้าไปช่วย แม่ค้าร้านอาหารหยิบผ้าขาวมาซับเลือด วัยรุ่นสองสามคนยกจักรยานออกจากถนน คนขับรถแท็กซี่รีบโทรเรียกรถพยาบาล ฮันยืนมอง ตะลึงงัน เขาเคยคิดว่าเมืองใหญ่ต้องเต็มไปด้วยความเห็นแก่ตัว แต่สิ่งที่เห็นตรงหน้าคือการรวมพลังของคนแปลกหน้า ไม่มีใครรู้จักกันแต่ทุกคนช่วยโดยไม่ลังเล เขาเดินเข้าไปช่วยยกตัวผู้บาดเจ็บ มือเขาเปื้อนเลือดหัวใจเต้นแรง แต่ในวินาทีนั้นเขารู้สึกถึงความเป็นมนุษย์ที่แท้จริง ไม่ใช่เงินไม่ใช่ชื่อเสียงแต่คือการยื่นมือให้กัน เมื่อรถพยาบาลมาถึงผู้บาดเจ็บถูกส่งขึ้นเปล หญิงชราที่อยู่ใกล้ๆหันมามองเขา แล้วพูดเบาๆว่าขอบคุณที่ช่วยนะลูก คำพูดสั้นๆแต่ทำให้ฮันน้ำตาไหลทันที นี่คือสิ่งที่เขาไม่เคยพบในสังคมที่เขามา ที่นั่นทุกคนปกป้องแค่ตัวเอง แต่ที่นี่ทุกคนปกป้องกันและกัน คืนนั้นฮันนอนในห้องพักเล็ก ฮ่าฮ่ามือยังสั่นเมื่อนึกถึงภาพอุบัติเหตุ เสียงหญิงชราดังก้องในหัว เขาเอามือกุมหน้าน้ำตาไหลไม่หยุด เขารู้สึกว่ากำแพงที่สร้างขึ้นทั้งชีวิต เริ่มพังลงทีละน้อย เขาไม่เคยเชื่อมาก่อนว่าความอบอุ่นจะเปลี่ยนหัวใจผู้ชายที่แข็งกระด้างอย่างเขาได้ แต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่าตัวเองกำลังเปลี่ยนจริง ฮ่าฮ่าอีกไม่กี่วันก่อนกลับเยอรมนี เพื่อนชวนเขาไปงานบุญที่วัดในชุมชน เสียงกลองดังเป็นจังหวะผู้คนแต่งชุดพื้นบ้าน ทุกคนยกอาหารมาแบ่งปัน เด็กๆวิ่งเล่นรอบงานอย่างสนุกสนาน ฮันนั่งมองตะกร้าอาหารที่ชาวบ้านวางเรียงไว้ ไม่มีใครแย่งไม่มีใครเก็บไว้คนเดียว ทุกอย่างคือการแบ่งปัน เขาตักแกงรสจัดจ้านเข้าปาก รสชาติเผ็ดร้อนแต่หัวใจกลับอบอุ่น เขาหันมามองเพื่อนคนไทย ฉันไม่เข้าใจเลยพวกคุณไม่มีเงินมากมายแต่กลับมีความสุขได้ยังไง เพื่อนยิ้มบางๆแล้วตอบว่า เพราะเราไม่เคยคิดว่าความสุขต้องซื้อด้วยเงิน คำพูดนั้นเหมือนค้อนที่ฟาดตรงกลางหัวใจเขา เขานิ่งเงียบรู้ว่ากำลังจะถึงจุดที่ต้องเผชิญหน้ากับความจริงของตัวเอง ในค่ำคืนสุดท้ายก่อนเดินทางกลับ ฮันนั่งอยู่ในร้านกาแฟเล็ก ฮ่าฮ่าฝนตกพรำๆข้างนอกเสียงหยดน้ำกระทบหลังคา เขานั่งกุมหน้าดวงตาแดงก่ำ เขารู้แล้วว่า ตลอดชีวิตที่ผ่านมาเขาไล่ตามสิ่งที่ไม่เคยทำให้หัวใจอิ่ม เงินทองบ้านรถหรูไม่เคยเติมเต็ม แต่เพียง7 วันที่ไทยเขากลับได้พบสิ่งที่ลึกที่สุดของความเป็นมนุษย์ เขากำลังจะสารภาพความจริงที่เก็บไว้ในใจ คำพูดที่จะพาไปสู่ไคลแม็กซ์ พวกเราทุกคนเป็นคนโง่ เสียงของฮันดังสะท้อนก้องไปทั่วร้านกาแฟเล็กๆย่านเก่าในกรุงเทพ ผู้คนหยุดนิ่งทันที ช้อนกาแฟที่กำลังขยับค้างกลางอากาศ เสียงพูดคุยหยุดลง ความเงียบปกคลุมราวกับเวลาไม่เดินต่อ ชายชาวเยอรมันวัย40 กว่าปีนั่งก้มหน้ามือสั่นน้ำตาเอ่อคลอ เขาหายใจหอบแรงเหมือนคนกำลังต่อสู้กับบางสิ่งที่หนักหน่วงในใจ ผมเคยคิดว่าโลกของผมเจริญที่สุดแล้ว ฮันพูดเสียงสั่น ที่บ้านเกิดของผมทุกอย่างเป็นระเบียบทุกอย่างตรงเวลาทุกอย่างดูสมบูรณ์ แต่หัวใจคนกลับว่างเปล่า เขาเงยหน้าขึ้นมองไปรอบๆ ร้าน สายตาของลูกค้าหลายคู่จับจ้องมาที่เขา ไม่มีใครเข้าใจแต่ทุกคนสัมผัสได้ถึงความจริงใจในน้ำเสียง ผมอยู่ที่นี่แค่7 วันแต่สิ่งที่เห็นทำลายความเชื่อทั้งชีวิตของผม เขาสูดหายใจลึกน้ำตาไหลอาบแก้ม วันแรกที่ผมมาถึงผมเจอแท็กซี่คนหนึ่ง เขาคืนเงินให้ผมทั้งที่ผมให้เกินไป คุณรู้ไหมที่ประเทศผมถ้าใครได้เปรียบเขาจะเก็บไว้โดยไม่ลังเล แต่คนไทยคนแรกที่ผมเจอกลับสอนผมว่า ความซื่อสัตย์สำคัญกว่ากำไร เสียงในร้านเงียบกริบ หญิงชราคนหนึ่งพยักหน้าเบาๆดวงตาเริ่มคลอด้วยน้ำตา วันที่สองผมไปตลาดนัดเล็ก ฮ่าฮ่าผมซื้อของเล็กน้อยจากแม่ค้าคนหนึ่ง เธอพูดกับผมเหมือนผมเป็นแขกคนสำคัญทั้งรอยยิ้มทั้งน้ำเสียง เธอไม่ได้รวยขึ้นจากเงินไม่กี่บาทนั้นหรอก แต่เธอทำให้ผมรู้สึกมีค่าในฐานะมนุษย์ ผมไม่เคยรู้สึกแบบนั้นมาก่อนในเมืองใหญ่ของผมเอง ฮันหยุดพูดร้องไห้สะอื้น เขาเช็ดน้ำตาแต่ก็พูดต่อด้วยเสียงสั่น วันที่สามผมได้ไปบ้านเพื่อนคนไทย ครอบครัวเขาไม่มีบ้านใหญ่โต ไม่มีโต๊ะหรูหราเหมือนบ้านผมแต่เมื่อเรานั่งกินข้าวด้วยกัน ผมรู้สึกถึงความอบอุ่นที่ไม่เคยเจอในครอบครัวของตัวเอง ที่บ้านผมทุกคนกินเงียบๆต่างคนต่างอยู่ แต่ที่นี่เสียงหัวเราะเสียงพูดคุยมันเต็มหัวใจผม เสียงสะอื้นเล็กๆ ดังขึ้นจากมุมร้าน บางคนก้มหน้าเช็ดน้ำตา วันที่สี่ผมเจอเด็กผู้หญิงขายดอกกุหลาบริมถนน เธอยิ้มให้ทั้งที่เธอต้องนั่งทำงานทั้งคืน ผมซื้อดอกกุหลาบทั้งหมดและเธอพูดกับผมว่าขอบคุณค่ะลุง เสียงเล็กๆนั้นทำให้หัวใจผมแตกสลาย เพราะผมตระหนักว่าความสุขไม่จำเป็นต้องรอจนมีทุกอย่าง ฮันก้มหน้าน้ำตาหยดลงบนโต๊ะ มือเขาสั่นแต่เขายังพูดต่อ วันที่ห้าผมเห็นอุบัติเหตุคนล้มกลางถนน คุณรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น ไม่มีใครวิ่งหนีไม่มีใครเมินเฉย คนแปลกหน้าทุกคนวิ่งเข้าไปช่วย แม่ค้าวัยรุ่นแท็กซี่ทุกคนร่วมแรง ผมเองก็เข้าไปช่วยมือผมเปื้อนเลือด แต่มันเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ผมรู้สึกว่า ผมได้ทำสิ่งที่เป็นมนุษย์จริง ๆ เสียงสะอื้นเริ่มดังขึ้นทั่วร้าน ผู้คนเงียบกริบแต่เต็มไปด้วยอารมณ์ที่สะเทือนใจ วันที่6ผมไปงานบุญเล็กๆที่วัด ทุกคนเอาอาหารมาแบ่งกันไม่มีใครหวง ไม่มีใครแย่ง ผมถามเพื่อนว่าทำไมพวกคุณถึงมีความสุขได้ทั้งที่ไม่มีเงินมาก เขาตอบผมว่าเพราะเราไม่เคยคิดว่าความสุขต้องซื้อด้วยเงิน ฮันหยุดพูดหายใจแรง เขากำมือแน่นน้ำตาเอ่อจนมองไม่ชัด และวันที่7วันนี้นี่เอง เขาตะโกนทั้งน้ำตา ผมทนไม่ไหวแล้ว ผมต้องพูดออกมา พวกเราที่คิดว่าตะวันตกเจริญที่สุด พวกเราต่างหากที่เป็นคนโง่ เราไล่ตามเงินไล่ตามชื่อเสียงไล่ตามความสมบูรณ์แบบ แต่เราลืมสิ่งที่สำคัญที่สุด หัวใจของความเป็นมนุษย์ เสียงสะอื้นดังทั่วร้าน บางคนยกมือขึ้นไหว้เขา บางคนร้องไห้ตาม ฮันยืนขึ้นน้ำตาไหลอาบแก้ม เขาก้มตัวต่ำต่อหน้าคนทั้งร้าน ผมขอโทษแทนชาวตะวันตกทุกคน ที่มองข้ามคุณค่าเหล่านี้ ผมไม่รู้จะพูดยังไงนอกจาก ขอบคุณประเทศไทยที่สอนผมว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่การครอบครอง แต่มันอยู่ที่การแบ่งปัน ความเงียบปกคลุมอยู่ชั่วขณะ จากนั้นทั้งร้านปรบมือกึกก้อง หญิงชราที่นั่งโต๊ะใกล้ๆเดินเข้ามากุมมือเขา เธอพูดเบาๆว่า ลูกคุณเข้าใจแล้ว ฮันร้องไห้โฮกอดมือหญิงชรา หัวใจของเขาแตกสลายเพื่อที่จะเกิดใหม่อีกครั้ง คืนนั้นฝนยังคงโปรยลงมา แต่ในหัวใจของฮันกลับสว่างไสว เพราะเขารู้แล้วว่า7 วันที่ไทยไม่ได้เป็นแค่การท่องเที่ยว แต่มันคือการเดินทางครั้งสำคัญที่สุดในชีวิต ฝนซาแล้วในเย็นวันนั้นกลิ่นดินชื้นยังอบอวลไปทั่วถนนเล็กๆของกรุงเทพ ฮันเดินออกจากร้านกาแฟราวกับเป็นคนใหม่ที่เพิ่งถือกำเนิดอีกครั้ง หัวใจที่เคยเต็มไปด้วยความเชื่อเก่าๆพังทลายหมดสิ้น เหลือเพียงความจริงง่ายๆที่เขาเพิ่งเรียนรู้ ความสุขไม่ใช่สิ่งที่ต้องพิสูจน์ด้วยเงินหรือความสำเร็จแต่คือการมีชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างเข้าใจและแบ่งปัน คืนนั้นฮันกลับไปยังห้องพักเล็กๆที่เพื่อนคนไทยจัดหาให้เขานั่งลงเขียนจดหมายยาวๆถึงครอบครัวและเพื่อนในเยอรมนี ปลายปากกาของเขาสั่นด้วยอารมณ์แต่ทุกคำเต็มไปด้วยความจริงใจ ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมเราถึงว่างเปล่าในประเทศของเรา เรามีเงินเดือนสูงบ้านใหญ่รถหรูแต่เราไม่มีโต๊ะอาหารที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ เรามีระบบที่ตรงเวลาแต่เราไม่มีหัวใจที่อยากช่วยเหลือกันโดยไม่หวังผลตอบแทน ผมมาที่นี่เพียง7 วันแต่ผมได้รับบทเรียนที่มหาวิทยาลัยหรือบริษัทใหญ่ๆไม่มีวันให้ผมได้ เขาวางปากกาสูดลมหายใจยาวและยิ้มทั้งน้ำตา มันเป็นรอยยิ้มแรกในรอบหลายปีที่ออกมาจากใจจริง เช้าวันต่อมาฮันเดินไปตามถนนที่เต็มไปด้วยเสียงรถเสียงคนขายอาหารเสียงหัวเราะของเด็กนักเรียน ทุกเสียงทุกภาพดูเหมือนดนตรีแห่งชีวิตที่เขาไม่เคยฟังมาก่อน เขาหยุดซื้อกาแฟจากรถเข็นเล็กๆ เจ้าของร้านยิ้มกว้างให้พร้อมถามว่า วันนี้คุณยิ้มได้นะครับ ฮันหัวเราะเบาๆ ใช่ครับ ผมยิ้มได้แล้ว ข้อคิดที่เขาได้ ความสุขไม่ได้อยู่ที่การสะสมแต่อยู่ที่การแบ่งปัน ความเจริญที่แท้จริงไม่ใช่ตึกสูงหรือรถไฟความเร็วสูง แต่คือหัวใจที่ยังอ่อนโยนต่อกัน การมีเงินมากมายไม่ช่วยอะไรหากไม่มีใครนั่งหัวเราะกับเราบนโต๊ะอาหาร ความจริงใจของคนธรรมดามีค่ามากกว่าคำพูดสวยหรูในห้องประชุม เมื่อถึงวันกลับเยอรมนีฮันมองออกไปนอกหน้าต่างเครื่องบิน เมืองไทยค่อยๆเล็กลงแต่สิ่งที่อยู่ในหัวใจเขากลับใหญ่ขึ้นเรื่อยฮ่าฮ่าเขารู้แล้วว่าการเดินทางครั้งนี้จะไม่จบแค่ความทรงจำแต่มันคือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ เขาสัญญากับตัวเองว่า กลับไปแล้วเขาจะไม่ใช้ชีวิตแบบเดิมอีกต่อไป เขาจะกอดลูกๆเวลาพบกันเขาจะหัวเราะกับเพื่อนเขาจะช่วยเหลือคนแปลกหน้า เขาจะใช้หัวใจมากกว่ากฎเกณฑ์ และทุกครั้งที่เหนื่อยล้าเขาจะนึกถึงรอยยิ้มของคนไทยที่เขาได้พบเจอ หลายเดือนต่อมามีจดหมายตอบกลับจากเพื่อนสนิทในเยอรมนี ฮัน ผมอ่านจดหมายคุณแล้วร้องไห้ คุณทำให้ผมอยากไปไทยบ้าง ไม่ใช่เพื่อท่องเที่ยวแต่เพื่อเรียนรู้ว่าความสุขแท้จริงคืออะไร ฮันยิ้มนี่แหละคือการแบ่งปันที่แท้จริง สิ่งที่เขาได้รับจากไทยไม่ได้หยุดอยู่แค่หัวใจเขาแต่กำลังถูกส่งต่อไปยังผู้อื่น 7 วันในประเทศไทยเปลี่ยนชายเยอรมันคนหนึ่งไปตลอดกาล เขามาที่นี่เพราะอยากหนีความกดดันแต่กลับเจอบทเรียนชีวิตที่ยิ่งใหญ่ บทเรียนที่บอกว่าความสุขไม่เคยอยู่ไกลเกินเอื้อม มันอยู่ในรอยยิ้มเล็กๆ อยู่ในมือที่ยื่นให้กันอยู่ในโต๊ะอาหารที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ และบางครั้งประเทศที่หลายคนมองว่ายังไม่เจริญเท่าตะวันตก กลับเป็นประเทศที่มีความเจริญทางหัวใจมากที่สุดในโลก ฮันไม่ใช่เพียงคนเดียวที่ต้องเรียนรู้เรื่องนี้ แต่พวกเราทุกคนก็ควรถามตัวเองเช่นกัน ว่าเรากำลังวิ่งตามสิ่งที่ทำให้หัวใจว่างเปล่า หรือกำลังใช้ชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมายกันแน่ ฮันย้ำประโยคหนึ่งเสมอเวลามีใครถามถึงการเดินทางครั้งนี้ ความสุขไม่ได้อยู่ที่การมีมากกว่าคนอื่น แต่อยู่ที่การมีหัวใจที่พร้อมแบ่งปันกับคนอื่น และนี่คือของขวัญที่เขาได้รับจากประเทศไทย ของขวัญที่ไม่มีประเทศไหนในโลกซื้อขายได้